สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณแม่องุ่น เอ่อ ช่องคิตตี้ยิ้มยิ้มนะคะ จะพาไปเที่ยวที่ เอ่อ อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตนะคะ โป่งก้อนเส้าอยู่ที่อำเภอแก่งคอยค่ะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะคะ ถึงทางเข้าอุทยานแล้วค่ะ เอ่อ อุทยานแห่งชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้า เอ่อ ก็จะ เอ่อ มีให้กางเต็นท์นะคะ กางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ตอนกลางคืนนะคะ อ่า แล้วก็มีบ้านพักของอุทยานด้วยค่ะ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมา เอ่อ เอ่อ กางเต็นท์ สูดอากาศตอนเย็นๆ ตอนกลางคืน อ่า รับหมอกตอนกลางคืนนะคะ ที่ อ่า บรรยากาศภูเขา วิวภูเขาสวยๆ บนอุทยานนะคะ ตรงนี้ก็ ก็จะเป็นในส่วนของบ้านพักอุทยานนะคะ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์อยู่ เอ่อ จะเรียกว่าเป็น สระน้ำหรือเป็นโครงการชลประทานขนาดเล็กนะคะ อ่า อยู่ที่บนภูเขา ตอนนี้คือเราขึ้นมาบน บนภูเขาแล้วนะคะ บนอุทยานแล้ว ก็จะ เอ่อ ตรงลานนี้ ยาน ลานทุ่งหญ้านี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่กางเต็นท์นะคะ ที่กางเต็นท์ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ ในวันเสาร์วันอาทิตย์ จะมากางเต็นท์กันนะคะ เพราะอากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่ อ่า แก่งคอยสระบุรี ตรงนี้ก็จะเป็นกางเต็นท์ค่ะ ลานกางเต็นท์นะคะ ข้าง ข้าง อ่า สระน้ำ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ กลางคืนนี่คืออากาศเย็นมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ อ่า ถนนตรงนี้ก็คือเดินเล่นเดินชมวิวได้ค่ะ เดินชมวิวได้ตรงนี้ แต่ส่วนตรงนี้คือเขาห้าม อ่า กางเต็นท์นะคะ นี่คือวิวสวยๆ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศเย็นค่ะ ตอนกลางวันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ จะมีลมมาเรื่อยๆ อากาศเย็นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือขึ้นไปบน บนยอดภูเขาอีกที่หนึ่งนะคะ แต่อยู่ในตัวอุทยานเหมือนกันค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปชมวิวบนยอดเขาค่ะ เอ่อ ขับรถขึ้นไปไม่ไกลค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะ ก็จะมองเห็นวิวข้างบนลงมา วิวภูเขาสวยๆด้วย จะเป็นภูเขา เอ่อ เดียวกันกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ เพราะ อ่า แก่งคอยสระบุรีก็จะอยู่ติดกับเขาใหญ่ นี่ก็จะเป็นวิวสวยๆเลยค่ะ น้องคิตตี้กับพี่นักรบกำลังเดินขึ้นไปชมวิวค่ะ วิวสวยๆ